ต่างเป็นผู้หญิงสวย
คือกีนจะไปฝั่งนี้ก่อนใช่ไหม
ไปยืน pose อ่ะนั้นกูไปฝั่งนี้
แล้วก็จะเดินไป
แล้วฝั่งนี้
ไป pose
ใช่แล้วกีนก็
pose
แตะไหล่แล้วกูดก็นั่งอยู่
ตามจังหวะเพลง pose ไป pose
อ๋อเออใช่นี่โพสอยู่พี่ปั๊มเดินมา
pose ตามจังหวะเพลงปึ๊บ
นี่ก็อบกอด
ใช่แล้วกูดก็นั่ง
แบบยั่วยวน
เอา
กูดก็นั่งแอคอยู่
นั่งอีกแล้ว
กูดนั่ง
แล้วมันก็
เสร็จมา
ไปหากีน
ก็
แล้วก็ร้องเพลง
นี่ก็ไหล
แล้วไง
นี่ก็เดิน
เดินแล้วไง แล้วไง
แล้วก็ไปหากูด
แล้วกินก็
อ๋อแล้วมองแต่มาเดินไปปึ๊บ
นี่ก็ไปตรงเสา
อุ้ย ต้อง ดูให้เห็นด้วยว่ามองกินอยู่แล้วแบบปึ๊บกูด กูด ยัง กินยังไม่ต้องให้เขาพูดกันสักพักนะลูกหนูค่อยมากอดเสา
อ๋อโอเคค่ะ
ร้องเพลง
ไป จอแจ๊จอแจ๊จีบกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ
กอดเสา
ระหว่างที่จอแจ๊จอแจ๊จีบกันแม่กินเขาก็มาโผล่ โชว์เกาะเสาปึ้งอ้าวนี่เขาบังคับสายตานี่ปึ๊บเสร็จ
เอ้ ย เอ้ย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 
เดินปาดหลังไปปาดหลังไป
ฮะ
ปาดหลังไปอย่าปาดหลังเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปั๊มมองตามพี่ชี้ว้า
อ๋อบานนั้น
เดินตามครับ
จอยืนตรงนี้ ปึ๊บ
ปะทู
อ้าวกูดไป
ไปไหนคะ
ระหว่างนี้กูดเขากำลังจูจีอะไรอยู่
แล้วก็เดินตามมา
กูก็เดินปาดหน้าเขาก็คุยอะไรกันอ้าวพอมีคนปาดหน้าไอ้นี่มีอะไรปาดหน้าไว้ได้
ปาดหน้า
มอง
ไปเลย
นั่ง
<laughs> ตามติด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขาไปอะไรสักพัก
อ๋อ
ก็ให้กินเป็นคนเชิดพอกูดไปเสร็จแล้วกินเป็นคนเชิดปึ้งไปอ้าวหาใหม่ก็ได้เออ
อ๋อคนอื่น
อย่างนี้นี่เอง
พอกลับมาทะเลาะกันก็คือจบพอ
พ่อ
ไม่มี ได้อะไรไม่รู้ว่าแฟนใหม่ฉันมีแฟนใหม่แล้วอะไรเงี้ยทะเลาะกันพูดไปแต่เขาจะร้องเพลงอย่างเดียวเลิกกันเถอะนะปั๊มเรามีแฟนใหม่แล้วปี
โอ้
เพลงออกสนุก
โอ้
ฟังบ่อยๆฟัง
บายบายสะบัดก้นไปเลยออกไปปืนกลับมา
เขียนด้วยดิ
หัวเราะ
นิสัยไม่ดีเลย
กลับมาอ้าวเกณฑ์ยังไง
อ๋อค่ะ
เดิน
โหยหลากหลายตอนมาก
เดินปาดหน้า ผ้าเช็ดหน้าตก
จำได้ไหม
แล้วก็เดินมา
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
คะ
กลับมารีบเดินรีบเดินกลับมาอะไรเหรอคะ
รอน
อะไรเหรอคะ
ฝากหยิบ bean bag อันหน่อย
อย่าหันตูด
bean bag
อะไรเหรอคะ
อันหนึ่ง
เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าครับ
ปิวอาจจะเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
จบ
จับมือกันจบปือโอเค ตกลงอ้าวเรื่องต่อไปมาเร็ว กู๊ด นัดกินใช่ไหมเอ๊ะ
ก็เจ้าชู้อ่ะทำไมอ่ะชอบเออไม่ใช่
กู๊ดนัดกิน อ่ะไปเร็วด่วนลูก
น้ำหก เรื่องของนั้น
เออไม่ใช่
มีกินปะ ไม่มี
คุณนัทกิน
มาพี่ กินยังกิน
อ้าว
พี่กี่ด้วยครับ
น้ำอยู่
อ๋อนี่เรื่องของกีนเหรอ
ค่ะ
ทำอะไรอะ
แล้วก็เดินมาหากีนแล้วก็ชน
ยังกินน้ำอยู่
ใช่ป่ะครับเรื่องอันนี้คือเรื่องของกรีน
อ่ะ
โอ้ย
เรื่องของกรีนใช่ลูก
เรื่องของกรีนมีพี่กี่ด้วย
อะไรเนี่ยทำไมไม่ระวังเลยดูสิเสื้อเปียกหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยขอโทษ แล้วก็วิ่ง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 ออกไป
พี่กีเดี๋ยวพี่กีเขาจะมาลวนลามกรีน
นี่ก็ไม่มีเสื้อเปียกแล้วด้วยอ่ะแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยจะขึ้นเวทีแล้วทำไงดี
โอเค
เฮ้ยจะขึ้นเวทีแล้วทำไงดีอะ
ตรงนี้ต้องเสียงดังๆนะเพราะเสียงมันก้อง โอเคเอาเลย
เสื้อก็บางคือพี่บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
แล้วก็ออกไปเลยฮะแล้วก็หมดแล้วฮะ
เออออกไปเลย พี่ก็ยืนแบบว่าปิด
เอาใหม่
เสื้อเปียก
กินอยู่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 กินก่อนเอาใหม่ เฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ยอะไรยังไม่ระวังเลยดิเสื้อเปียกหมดแล้วอ่ะ
โอ๊ยขอโทษมันรีบมันจะขึ้นเวทีอยู่แล้วอะ
โอ๊ย
เอ้ยงั้นเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
เปียกหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้
พี่นัทก็ยืนมองยืนอยู่แบบสุขุมเท่ๆมาเท่มองดูว่าผู้หญิงคนนี้
อย่าลืม
ทำไมเสื้อเปียก
45 องศาแล้วลูกนะอย่าลืมนะ
คือ ขอโทษนะครับแต่เอาเสื้อผมไปใส่ก่อนก็ได้ครับ
เอ้ย
เอ้ยไม่ ไม่ไม่ดีกว่ามั้งคะ
เอาเสื้อ แล้วอะไรนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
เออพูดทำเพลงคุมจะดีเหรอคะ
คุมเลย
จะดี
กอดมือ
เหรอคะ
กินบอกขอบคุณ
ใช่ขอบคุณค่ะ
และนัดก็เดินไปครับ
พี่กี
นี่ นี่น้องที่เป็นนักร้องดังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับถ่ายรูปด้วย
ค่ะ
ได้ไหมครับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ทำไมครับโห ดังแล้วก็อย่างเงี้ย
พูดไป
ดังแล้วก็อย่างเงี้ยดังแล้วหยิ่งเหรอถ่ายรูปแค่นี้ไม่ได้เหรอ นะ
อืม
กีลองทำให้ได้ให้เห็นชัดๆหน่อยลูกมันเหมือนกับแบบว่าเอ้ยพยายามจะจับตัวเขาไม่นี่มันหลอกโอบนี่หว่า
โอกาส เข้ามาชาร์จแล้วนะเนี่ย
เข้าใจป่ะหลอกโอบ จับ
พี่กิตเป็น
ลองจั
คนที่จะมาลวนลามกิน
นะ
บแขนเสร็จจับแขนเสร็จแล้วดึงมาเหมือน <laughs> ดึงมาเหมือนเดินดึงเขาแล้วแบบว่าเอ็นเข้าอกแล้วอะ
ปึ๊ก
โอ้ยโทษโทษ
ปึ๊บอ๋อ
ถ่ายรูปหน่อยโอ้โห ดังแล้วหยิ่งเหรอ ปุ๊
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิ เอาใหม่
โอ้ยเจ็บกล้ามเนื้อหน้าท้อง
ถ่ายรูปหน่อย
ไม่เอา
นัดมาจากด้านนี้ดีกว่าลูกเมื่อกี้พอไอ้นั่นแล้วนัดออกไปเลยนัดออกไปด้านนี้แล้วนัดเข้ามาจะได้ผลักผีได้เลย
ผักอะครับ
จะได้แบบมันพูดว่าอะไรอ่ะมันเหมือนก็กันน่ะเข้ามากันน่ะ
เข้ามาเหมือนแบบกระชากมือพี่กี่ออกอะครับ
ก็เหมือนกันเข้าไปแล้วกัน
เฮ้ย
อยู่ตรงกลางลูกอยู่ตรงกลาง
อุ้ยนี่ น้องกรีนนะครับน้องกรีน
อยู่ตรงกลางน้องเกรนอยู่ตรงกลาง
โอ้ยนักร้องดังเลยเนี่ยโอ้โหชื่นชอบนะแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นะฮะ
แต่
เลยป่ะครับ
ดึงมาแบบว่าแรงเหมือนแบบ
โทษนะครับ
เฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ใครวะมึงมายุ่งอะไร
ฮะ
มึงมายุ่งอะไรเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย
มายุ่งอะไรมายุ่งอะไร
เออ ยุ่งอะไร
ขอโทษนะครับ
เป็นใครคุณเป็นใคร
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
นี่แฟนผม
แฟน
ให้เกียรติกันบ้าง
โอ้มีแฟนแล้วก็ไม่บอก เถอะ
มีเดินออกไปปึ้มเสร็จ ขอบคุณนะคะ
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 ผมต้องขอโทษคุณมากกว่าครับที่พูดออกไปแบบนั้น
พี่ต้องบอกว่าอะไรไม่เป็นไรเหรอ
โอเค
นะพี่โกดก็วิ่งเข้ามาแล้ว
พี่กูดวิ่งเข้ามา พอกินคุยก่อนขอบคุณนะคะ
ดึงไปขึ้นเวทีเวทีคือขั้นนั้นน่ะลูก
พี่ดึงกินเลยค่ะ
ดึงไปขึ้นเวทีปึ๊บ
บอกใครอ่ะ เออพี่ก็คุยใครเหรอ
ใครอะหรอ
แล้วพี่ก็แบบนึกได้
เวลาไปพู ด
เอ้ย
อ๋อต้องพูดเรื่องหล่อไม่หล่อใช่ไหม
ขึ้นเวทีแล้วรีบไปแล้ว
ต้องรีบขึ้นเวที
เวลาดึงไปขึ้นเวทีขึ้นเวทีนู้นเลย
ค่ะ
สมมติว่าเป็นเวที
อ๋อ
บึงแล้วใครครูก็เปิดเพลงให้แล้วกันอ้าวเต้นไปปึ๊บนักก็หยิบกล้องถ่าย
เมื่อกี้นะเอา
ปั๊บปั๊บมุมต่างๆ
เมื่อกี้เอากล้องมาแล้วอะ
แท็กที่เท่าไหร่อ่ะ
ลอน
สมมุติว่า กรีนอยู่บนนั้นแค่สักพักลูกกรีนอยู่บนนั้นแค่สักพัก
ค่ะ
แล้วหนูก็ค่อยๆเดินลงมาข้างล่างมาเล่นข้างล่าง
คือผมเป็นนักข่าวครับ
เพลงนะให้มากเลย
เป็นตะโก้ช่างภาพ
ออกเป็นช่างภาพ
อะไร
นะอยู่ข้างบนให้อิ่มเอมสักพัก
ลาลา
คืนยังคืนเสื้อยัง
คะ
อ๋อไม่ใช่คืนเสื้อ โอเค จบท่อนแรก ไอ้นี่เพลงต่อเนื่องอยู่นะกิน
เอะเอ อ๋อรอมีหยุดด้วยมา
หนูลงจากเวที
จำไม่ได้แล้วเยอะมาก
โอเค
แล้วก็จะ
เลยอะ
ไม่ได้เอาเสื้อ
พอเสร็จ
เล่นทุก
คืน
ไม่ได้เอาเสื้อคืนโอเค
เพลง
อ๋อกินแบบว่าผมมันปักหน้า
โหสบายอะ
ก็มันจะผมออก
อ๋อคุณรู้แล้วอันนี้เปลี่ยนจากผมเป็นแบบว่าอาจจะแบบว่าร้องๆแล้วสะดุด
นี่หนึ่งสอง